วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสล็อตpgแตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ มาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้จะเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดีเอ่ย เริ่มต้นที่ bet 5 บาทนะทุกคน มาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ เริ่มต้นเกมมาก็ free spin ไปเลยสิจ้า ดูสิรอบแรกเนี่ยมันจะปังหรือเปล่าทุกคน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเกมมาก็ free spin เลยนะจ๊ะ จะจุกจุกหรือเปล่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า bet ที่เราเริ่มต้นน่ะ มันเท่าไหร่นะทุกคน เราเริ่มต้นที่ bet น้อยไง ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ปังอยู่ เหลือ free spin อีก5รอบนะทุกคน ไปต่อเลยจ้ะก็เบาๆนะทุกคน ไม่หนักมากเพราะว่าเราเริ่มต้นที่ bet น้อยนะจ๊ะ แต่ถ้า bet น้อยแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ ได้อยู่ได้อยู่ ยาวๆไปเลยจ้า ปิดจบจบท้ายได้เลิศมากนะจ๊ะ ปังๆเลยจ้าทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะ วันนี้ก็คือแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมก็คือมันเล่นเกมคลายเครียดเวลาว่างอะไรเงี้ย มันก็แบบไม่ได้อะไรมากนะ ก็ผ่อนคลายไป ปังไม่ไหวจ้า เริ่มต้นเกมมาได้ดีมากนะทุกคน ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะจ๊ะ มาไปต่อเลยจ้ะก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็ถือว่าแตกอยู่นะ ก็แตกให้อยู่ ยังไม่มีอะไรให้ลุ้นนะทุกคน ไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า ค่อนข้างที่จะเงียบนะทุกคน ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยจ้า มาดูซิว่าวันนี้จะจัดหนักจัดเต็มหรือเปล่า มันก็จะมีวันที่แตกกับวันที่ไม่แตกนั่นแหละทุกคน ไม่ได้มีเทคนิค ไม่ได้มีวิธีการใดๆ ขออีกสักรอบ ขออีกสักหนึ่งรอบ จะมาให้หรือเปล่า มานะทุกคน รอบที่2ไปเลยสิจ๊ะ มารอบนี้จะปังหรือเปล่า ไปต่อไปต่อ ให้มันได้อย่างนั้น ดูสิจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ยังไง ถือว่าเบานะ รอบนี้เบาๆนะ ไม่หนักมาก แต่ก็ถือว่าแตกให้เราอยู่ด้วย เอ้ย ไม่เบาเด้อ มาแล้วนะ มาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน มาแล้วนะ ไม่เบาจ้า ถือว่าไม่เบาเลย ตบมือรัวๆจ้าทุกคน รอบนี้จัดหนักจัดเต็ม ปังไม่ไหวจริงๆจ้ะ เฮ้ยทุกคนแตกแบบจริงจัง ก็อย่างที่เห็นนะ ถ้าเราเล่นไปอ่ะ มันแบบ ถ้ามันจะมามันก็มา ถ้ามันจะแตกมันก็แตกเนี่ยทุกคน ก็เหมือนที่เราเล่นอยู่เนี่ย ก็คิดว่ามันเบานะ มันเบากว่ารอบเมื่อกี้อ่ะ พอพูดเท่านั้นแหละ มารัวๆเลยจ้ะ ยังไม่จบนะทุกคน ยังเหลือ free spin อีก2รอบนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังนะวันนี้ ถือว่าเหนือความคาดหมายอีกแล้วจ้ะ หืม คูณ10ไปเลยจ้ะ แล้วก็เขาก็คูณเยอะด้วยนะทุกคน ก็ไม่ได้คูณแบบน้อยๆอ่ะ โอเค รอบ2นี่ถือว่า แตกจริงจัง แตกก้อนโตไปละ มา ไปต่อเลยจ้ะ มาไหม ถือว่าแบบมาเป็นรอบๆทุกคน มันก็ไม่ได้มีวิธีการใดๆนะจ๊ะ ที่เราเล่นมันก็คือเกมสล็อตนั่นเองทุกคน รูปแบบก็คือเหมือนกันหมดอะ ก็กดแล้วมันก็จะหมุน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  มันก็มีเกมสล็อตอะเยอะมาก แต่ก็ดูว่า เราชอบอันไหนเล่นอันไหน เพราะว่ามันเหมือนกันหมดทุกคน วิธีการเล่นอะนะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่นอันไหนนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้อะว่ามันจะแตกอันไหนแตกเยอะแตกน้อยอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่ที่ดวงแล้วก็มือของเราจ้ะ เฮ้ยทุกคน ปัง ปังมาก คือแบบนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ถ้ามันมามันก็มาทุกคน มันก็จะมีจังหวะของมันนะ ก็มีวันที่เราไม่ได้ วันที่มันไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย จุกๆไปเลยจ้ะ รัวรัวรัวทุกคน แตกอยู่นะ แตกจริงจังจ้ะ แตกไม่หวาดไม่หวั่นทุกคน ถือว่าวันนี้แตกเยอะนะ มีทั้ง free spin แตกก้อนโต คูณจัดหนักจัดเต็ม มาหมด วันนี้ก็คือครบนะจ๊ะ คือเริ่มต้นเบรกขนาดนี้ แล้วจะแตกขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วจ้ะ ก็ถือว่าเขาแตกจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมีอีกไหม ถือว่าวันนี้แตกเยอะจ้ะ เฮ้ย มารอบสุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ย free spin รอบที่3 มาจ้ะ จัดหนักหรือเปล่า จัดหนักไหม จะคูณหนักหรือเปล่า ปังอยู่นะ แล้วเขาก็คูณแบบคูณเยอะนะทุกคน เท่าที่ดูมาเนี่ย แตกแต่ละทีก็คือคูณนะ คูณหนักอยู่นะ อ่ะ ยังไง เฮ้ย คือแบบ ยอดเงินอะ ที่มันได้มามัน 5 9 10 อะไรเงี้ย แต่มันคูณหนักไงทุกคน มันก็เลยแบบได้ก้อนโตอะไรเงี้ย ก็ถือว่าไม่จกตาเด้อ อ่ะ ไปต่อจ้ะ ดูสิรอบนี้จะเป็นยังไง โห เฮ้ย รัวๆจ้าทุกคน อะไรก่อน เนี่ยเห็นไหม มันจะชอบแบบมาแบบ ต่อเนื่อง จัดหนักจัดเต็มตลอด อันนี้ก็คือคูณหนักนะทุกคน ถือว่าคูณเยอะเลยทีเดียวเชียว เรายังเหลือ free spin อีก3นะจ้ายังไม่จบ ก็ สุดยอดทุกคน กอบกวยจ้ะกอบกวย เนี่ย แตกจริงจังนะจ๊ะ ไม่ได้แตกแบบ ก็คือเล่นไปก็คือแตกจริงๆ อ่ะ ยังไงต่อ อีก3ทุกคน ที่เราเล่นอยู่เนี่ย ก็จะเป็นของเว็บ 1ufabet นะทุกคน ส่วนลิงก์นี่ก็คือจะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ใต้คลิปเลยจ้ะ ก็คือ เป็นเกมสล็อตนะทุกคน เลือกที่เป็นสล็อต PG อะไรอย่างเงี้ย มาอีกละ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่อง สล็อต PG แตกแน่ๆนะคะ ก็คือแตกจริงๆทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ชื่อช่องว่า สล็อต PG แตกแน่ๆนะทุกคน ส่วนเว็บที่เล่นก็คือเว็บ 1ufabet จ้า ส่วนลิงก์ก็จะอยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ รอบหน้าก็มาเจอกันอีกนะจ๊ะ รอบนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย